สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตนะ ลัคนาพิจิก ราศีพิจิก เดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะไพ่ช่วยแนะนำนะคะ บอกเตือนนะคะ ให้กับชาวพิจิกด้วยนะคะ โอเค ในภาพของชาวพิจิกในช่วงเดือนนี้ค่ะ เดือนนี้เหมือนกับ ค่อนข้างจะมุ่งเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องงานนะนะคะไปโฟกัสนะคะในเรื่องของงานค่อนข้างมาก ซึ่งโอ้มันได้ผลดีนะคะ เพราะว่าการงานมันดีขึ้น เติบโตขึ้น หรือเห็นรายได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจ แต่ก็บนบนสิ่งที่ดีขึ้นตรงนี้ก็ยังต้องระวัง เพราะยังมีปัญหานะคะ หรือยังมีความกังวลใจเข้ามาหลายเรื่องหลายอย่างเหมือนกัน หนึ่ง ปัญหาเรื่องคนเนี่ยต้องระวังมากๆนะ คุณมีเกณฑ์หรือมีโอกาสสูงมากๆที่จะมีปัญหากับคนธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็คือคนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูนะ มีโอกาสที่จะมีการได้เปรียบเสียเปรียบกันไม่เข้าใจกันหรือรู้สึกมีการทำอะไรลับหลังกันเกิดขึ้นแล้วมันสร้างความกังวลใจสร้างความไม่พอใจกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ต้องระวังให้มากนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะ ถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะ อยากให้คุณมองหลายๆด้านนะมองหมายถึงมองใจเข้าใจเรามองในด้านบวกและด้านลบนะคะ คุณจะได้รู้และชัดเจนในเรื่องของปัญหานะคะ เข้าถึงปัญหาหรือเข้าใจในเรื่องของปัญหานั้นจริงๆนะ อย่าคิดไปเองกังวลไปเองนะคะ แต่ให้มองหลายๆด้านนะ เราจะรู้นะคะ พอเรารู้และเข้าใจปัญหาเราจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ดี แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ได้อะมันไม่ได้จริงๆมันแก้ไม่ได้ ให้บุคคลที่สามมาช่วยเคลียร์นะคะ บุคคลที่สามที่สามารถจะช่วยเคลียร์ได้ก็ว่าเขาเป็นคนธาตุไฟ ธาตุไฟก็คือคนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูเนาะ คนที่คล่องแคล่วคุยเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนจะเข้ามาช่วยคลี่คลายหรือเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาให้กับคุณได้อยู่ ส่วนใครที่เครียดนะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องงาน รอฟังผลฟังข่าวเรื่องงานใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณจะมี offer เข้ามาแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานที่ดูโอเคเลย แต่ก็ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างนะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้ไขปัญหากันไป งานใหม่ที่ถ้าใครๆที่รองานใหม่อยู่เนี่ย เหมือนงานใหม่จะได้มาจากผู้ใหญ่ล่ะ นะคะ ลักษณะเป็นผู้ใหญ่กว่าโตกว่าอายุมากกว่าเนี่ยนะคะ เขาเหมือนจะให้งานคุณ offer งานให้คุณนะคะ หรือว่า อ่าสองอาจจะหมายถึงงานใหม่หรืออะไรใหม่ๆของคุณมันอาจจะต่าง ไปจากที่เคยทำอยู่ก็ได้ เหมือนคุณไปข้องเกี่ยวกับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ หรือคุณต้องไปทำอะไรที่มันเป็นวิชาการมากขึ้นก็ได้ หรือเป็นอะไรที่ต้องช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย อ่าเป็น support นะคะ อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จริงๆก็แบบ ทำอะไรที่เกี่ยวกับอาหารธรรมชาติด้านวิชาการความรู้อะไรอย่างนั้นไปเลย การช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็โดดเด่นเช่นกัน จะเป็นตัวกลางซื้อมาขายไปนะคะทำได้หมด แต่ทุกทั้งหมดทั้งปวงเลยอะ มันเห็นนะว่าคุณทำแล้วรายได้มันดี แต่ก็ มันยังมีไพ่เดอะมูนติดมา เพราะฉะนั้นมัน <laughs> มันเป็นสิ่งที่ดี รายได้ที่ดี การเริ่มต้นที่ดี แต่มันยังมีความทุกข์ใจหรือปัญหาเรื่องคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเรื่องคนนะคะ อืม วิธีแก้ไขนะ ในปัญหาเรื่องคนนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณผิดใจนะคะ กับใครก็ตามในเรื่องของการงานมันทำให้การงานคุณขาดสภาพคล่อง หรือทำให้การงานของคุณเนี่ยมันเดินได้ช้าลง หรือคุณทำงานไม่คล่องตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นพยายามปรับตัวนะคะ กับคนที่เป็นปัญหากับเรานี่แหละ ถึงบอกว่าแทนที่เราจะโกรธเขาไม่พอใจเขาเราอาจจะลองคิดว่า ลองพยายามจะเข้าใจเขามากขึ้นน่ะโอ้ว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะเพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนี้ ถ้าเราเข้าใจ ตัวเขาเข้าใจปัญหาเข้าใจตัวเราเองนะคะแล้วปรับเปลี่ยนตรงเนี้ยยังไงคุณผ่านตรงนี้ไปได้แน่ๆนะคะ ในภาพของการเงินค่ะ การเงินช่วงนี้ห้ามให้กู้ให้ยืมเด็ดขาดนะคะ มีโอกาสไม่ได้คืนสูงหรือต่อให้ได้คืนก็ <laughs> อาจจะแบบได้คืนไม่ครบนะคะก็ได้ หรือได้คืนแต่ก็แบบมีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันผิดใจกันอะไรพวกเนี้ยด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็พยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะคะ อืมแต่จริงๆโอกาสได้คืนก็ว่ามีสูงกว่านะ อืม แต่ว่าไอ้ความทุกข์ใจและปัญหาที่ตามมามันก็มาด้วยแน่ๆ เพราะฉะนั้นเอาแค่พอประมาณนะคะ ในการช่วยเหลือหรือในการที่ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเออถ้ามีเกณฑ์คนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องชัดเจนแหละ อาจจะต้องมีการพูดการคุยนะคะ ขอความชัดเจนในสิ่งที่เราเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ มีการคุยกันนะคะ มีความชัดเจนเกิดขึ้น อย่างที่บอกถ้าเราเคลียร์ไม่ได้ <coughs> ขอให้บุคคลที่สามช่วยเคลียร์ คนธาตุไฟอ่ะจะให้ความเป็นธรรมเป็นกลางกับคุณได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับใครเรื่องเงินแล้วมันเป็นปัญหาสำหรับคุณนะ อืม จริงๆไพ่เด่นจริงๆนะในเรื่องรายได้นะ รายได้ผลตอบแทนดีหรืออาจมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำนะยังไงก็ยังคงเชียร์เรื่องเรื่องธุรกิจหรืองานอะไรที่มันเป็นแบบตัวกลางซื้อมาขายไป มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรประมาณอย่างเงี้ยได้นะ อะไรที่มันต่างไปจากเดิมคุณก็แค่เรียนรู้นะ เรียนรู้อาจจะมีลองผิดลองถูกคุณก็พยายามศึกษาในสิ่งที่คุณไม่รู้ไม่เข้าใจมากขึ้น มันก็สามารถที่ทำให้คุณน่ะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อืมในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภของคุณในช่วงเดือนนี้ โดดเด่นหรือเปล่านะคะ โชคจริงๆยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่หรอก เหมือน feel feeling แบบเสียไปแล้วก็ได้กลับคืนมาอะไรประมาณนั้นอะนะคะ อืม ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆ ก็ให้ใช้ตัวเลขเกี่ยวกับคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวในช่วงเวลานั้นๆนะคะ โอเค ความรักของคนโสดค่ะ คนโสดเขาบอกว่ามีคนธาตุลมเข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิต แต่ก็เหมือนความสัมพันธ์จะพัฒนาดีนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังมีความนอย ความเครียด ความกังวลใจ คนธาตุไฟอย่างเงี้ยเข้ามาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาก็มีปัญหา คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องคุยกันทะเลาะกันบ่อยนะคะ มีความน้อยอกน้อยใจคิดมากคิดเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เหมือนกับว่าคนโสดเนาะ มีคนเข้ามาก็ยังแบบ เข้ามาเยอะ แต่ก็ยังไม่ได้ถูกใจหรือมันยังไม่ได้สมหวังในมุมของความรักจริงๆนะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เรื่องของความรักอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าแย่ไปกว่านั้นน่ะ ระวังนิดนึงเรื่องรักซ้อนด้วย อาจมีคนมีคู่อ่ะมาโกหกเราก็ได้นะว่าโสดนะคะ แล้วมารู้อีกทีว่าเขามีคู่แล้ว แล้วมันซ้ำซ้อนไปแล้ว มันก็ทำให้เราเสียใจเสียความรู้สึก เพราะฉะนั้นน่ะ การคุยกับใครหรือการที่ใครก็ตามเข้ามาในช่วงนี้เช็คดีๆดูดีๆให้มั่นใจก่อนนะ เขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ เรื่องความรักของคนที่มีคู่แล้ว คำพูดและการกระทำที่รุนแรงทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นมากมากเลยนะ อืม ใดๆก็ตามห้ามทะเลาะกับคนรักเลยในช่วงเดือนนี้ มันดูแย่มาก มันดูเสียหายและพังมาก พยายามใจเย็นให้มากถึงมากที่สุด พยายามคิดบวก พยายามเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะมีปัญหากับคนรักมันสูง แล้วถ้าเกิดเราพูดไปแล้วโหไพ่ขึ้นชัดมากจริงๆนะ คำพูดที่รุนแรง คำพูดที่ทิ่มแทงนะคะ มันทำให้ความรู้สึกมันเสียหายแล้วมันเรียกกลับคืนมาได้ยากมากๆนะคะ เดือนนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะ ที่จะพูดจารุนแรงใส่กัน หรืองัดกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ความเสียหายมันดูแรงเราก็เยอะมากจริงๆ ในทางกลับกันไม่ใช่เราค่ะ เป็นเขาเนาะที่พูดหรือก็ทำอะไรที่เราทำให้รู้สึกแบบไม่โอเคมากๆ เราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรล่ะ อืม ไพ่บอกว่าเราก็อาจจะมีการทำข้อตกลงกันเกิดขึ้น คือเราอยากไปทะเลาะกับเขาอะแต่อาจมีการคุยกันตกลงกันว่าโอเคนะ ถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันแย่ไปกว่านี้เออถ้าถ้าอาจจะมีการคุยกันอะว่าทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์มันโอเคกว่านี้ถ้าเธอไม่พอใจอะไรทำไมเธอถึง <laughs> มีเขาเรียกว่าอะไรพูดจาไม่ดีใส่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยต้นเหตุมาจากอะไรมีการคุยกันนะคะตกลงกันปรับความเข้าใจกันมันดีขึ้นได้ให้มากไปกว่านั้นให้มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมีปัญหากันบ่อยจังนะคะชวนกันเดินทางท่องเที่ยวนะทำให้ความสัมพันธ์มันกระชับและกลับมาได้นะคะ ค่ะ ในมุมของสุขภาพค่ะ สุขภาพเดือนนี้เครียดมากจังเลยนะนะคะ ค่อนข้างเครียดมากๆนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ ต้องระวังเรื่องของความเครียด ความกังวลใจ หรืออาการมีเกณฑ์ที่อาจจะเจ็บป่วยเยอะๆได้นะคะ อาจจะถึง ขั้นมีการผ่าตัดเล็กๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ หรือถ้าจะศัลยกรรมในเดือนนี้ก็ประสบความสำเร็จดี เป็นที่พึงพอใจ แต่อาการเจ็บป่วยหนึ่งระวังเรื่องหลัง ระวังเรื่องศีรษะ ระวังเรื่องของมีคมด้วยนะคะ อือหือ ไพ่อยากแนะนำนะคะ ให้คุณทำบุญอะไรด้านไหนนะ ที่ช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะ ช่วงเดือนนี้จริงๆอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับ โอ้ ถ้าทำได้นะ ถ้าทำได้ อยากให้ถือศีลห้านะคะ โดยเฉพาะข้อสี่นะ ห้ามผิดศีลข้อสี่แล้วชีวิตจะดีมากนะคะ แต่ถ้าคุณถูกต้องอยู่แล้วเนี่ยโอเคนะ ข้อสี่ข้อห้านะคะ ค่อนข้างเน้นพยายามอย่าไปข้องเกี่ยวใดๆกับอบายมุข อย่าไปข้องเกี่ยวใดๆกับการที่ ไปข้องเกี่ยวคนมีคู่หรืออะไรประมาณนี้ อย่างที่บอกเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่อาจจะมีคนที่มีคู่มีคนรักเข้ามาในชีวิตเราก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไม่แน่ใจอ่ะอย่าเพิ่งไปยุ่ง บางทีอ่ะเราเข้าไปข้องเกี่ยวโดยที่เราไม่รู้อ่ะ อย่างที่บอกมันมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะบอกปิดบังเราก็ได้ แล้วเราไปข้องเกี่ยวโดยที่เราไม่รู้ เราอาจจะแบบผิดศีลไปโดยที่เราไม่ได้รู้ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ เช็คให้ดีๆก่อนนะคะ อ่าสองทำบุญอะไรได้อีกนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอ่า คนที่ติดยาก็ได้ คนที่ไปข้องเกี่ยว คนที่ทำผิดทำไม่ถูกต้อง แล้วมีการอยากแก้ไขอยากเปลี่ยนตัวเองอย่างเงี้ย ให้เราทำบุญกับคนเหล่านี้ได้นะคะ อาจจะทำบุญถ้ำกระบอกก็ได้นะคะ ช่วย เป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนที่ต้องการคนที่แบบเคยทำผิดและอยากกลับตัวกลับใจอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญที่ดีที่ยิ่งใหญ่นะคะ อีกรูปแบบหนึ่งเลยน่าจะช่วยลดนะคะ เรื่องของปัญหาของตัวคุณเองพัฒนาการต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ แต่ที่สำคัญมากๆเลยอย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ขอให้พันธนาการใดๆนะที่ข้องเกี่ยวติดข้องกับตัวเรานะคะ ขอให้มีการตัดกรรมกันไปหรืออะไรก็ตามเนาะ ในภาพของ บทสรุปนะคะที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะ ช่วงเดือนนี้แอบเครียดจริงๆเลยอ่ะแอบเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขปัญหากันล่ะนะที่ที่ต้องเครียดต่างๆนานาเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นปัจจัยแต่คนอื่นเธอนะกุ้งว่าอย่างที่บอกล่ะคนมีคู่เนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวทำให้เราเหมือนก็ต้องผิดศีลหรือว่ามีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบโกงเราอะไรเราหรือโกหกหลอกลวงเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้แล้วมันค่อนข้างจะส่งผลให้คุณค่อนข้างเครียดก็ได้ นะถ้าปัญหายังไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องระวังนะคะอย่าไว้ใจใครจนเกินไปอ่ะเดือนนี้ไม่อยากให้คุณไว้ใจใครง่ายๆเลยก่อนที่จะไว้ใจใครให้ใจใครอ่ะนะคะให้เราศึกษาแล้วก็ดูให้ดีก่อนจริงๆเลยนะไม่งั้นเราจะเป็นเรานี่แหละที่ค่อนข้างเครียดนะคะสองนะ ตัวคุณนะคะอาจควรอาจควรนะนั่งสมาธิหรือไปถือศีลได้ก็ดีนะคะอย่างที่บอกแหละเออถ้าไปถือศีลแปดได้อย่างเงี้ยบวชชีพราหมณ์ได้ดีมากแต่ถ้าไม่สะดวกก็มีการถือศีลห้าอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะหรือถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะ <laughs> ก็ให้นั่งสมาธินะคะน่าจะช่วยได้ส่วนเรื่องที่โดดเด่นอย่างที่บอกปัญหาต่างๆเนี้ยมันก็สามารถปลดล็อกและแก้ไขได้ทุกเรื่องนั่นแหละนะคะการเริ่มต้นใดๆในช่วงเดือนนี้ก็เห็นว่าคุณทำได้นะคะแล้วก็สำเร็จได้ด้วยมีคนช่วยเหลือ support ได้ด้วยนะคะอ่าใน ภาพนะคะคำเตือนคำแนะนำจากไพ่ภควคีตานะคะ พระกฤษณะท่านอยากบอกอยากเตือนอะไรคุณคะ ขอให้ท่านช่วยชี้แนะแนวทางให้ด้วยค่ะ โทษค่ะ อ่ะไม่เป็นไรสองใบเลยค่ะ ค่ะไพ่ใบนี้นะคะก็หมายถึงว่านะคะ <laughs> ยังคงโยงกลับไปที่เรื่องเดิมนะนะคะก็คือพยายามนะคะอยู่บนความถูกต้องนะอยู่บนความถูกต้องในทุกๆเรื่องนั่นแหละนะคะอ่าหนึ่งก็คืออย่าโลภในเรื่องของผลประโยชน์นะคะอย่าพยายามเขาเรียกว่ามันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆอ่ะนะคะบางทีเราคิดว่าเอ้ยมันดูโอเคแต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้โอเคอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะแล้วก็เรื่องของการทำผิดหรือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะมันเหมือนมีคนจับตาดูคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณทำสิ่งที่ผิดไม่ถูกต้องปุ๊บอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นปัญหาได้มากๆนะคะแต่ในทางกลับกันถ้าคุณทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้องอ่ะคุณก็จะได้รับการชมเชยได้รับการ support การช่วยเหลือหรือมีคนเห็นนะคะอย่างที่บอกว่ามีคนจับตาดูอยู่นะได้รับการคุ้มครองนะคะช่วยเหลือถ้าคุณทำดีอยู่บนความดีนั่นเองนะคะ แต่ว่านะไพ่ใบนี้เข้ามานะคะหมายความว่าตัวคุณเองอ่ะ <coughs> แอบหนักเหมือนกันนะคะเหมือนในช่วงเดือนนี้คุณแบกภาระอะไรเยอะแยะมากมายนะคะทำให้คุณค่อนข้างเครียดและกดดันอาจจะถูกกดดันจากคนรอบตัวด้วยถูกกดดันจากภาระที่ต้องรับผิดชอบด้วยนะคะ ค่อนข้างจะ แบกรับอะไรหลายเรื่องหลายอย่างไว้แต่เพียงผู้เดียวนะถ้าทำดีนะคะก็ได้รับการชื่นชมแต่ถ้าคุณผิดคุณพลาดเนี่ย คุณก็โดนทัวร์ลงได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้อย่างที่บอกเลยขอให้ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องสิ่งความดีเหล่านั้นจะคุ้มครองนะคะคุณนะคะเองโดยปริยายเลยนะ ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ ให้ผ่านปัญหาต่างๆไปได้ดีนะ ค่ะ ขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆ มีแต่สิ่งเข้าดีๆเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆที่รับฟังคลิปนี้ค่ะ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจอยากจะปรึกษาอะไรก็แอดไลน์มาคุยกันเนาะที่ไลน์ at k u n g c h a e นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย